สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งธรรมชาติจ้ะ เบิ่งเอ้ยเบิ่งเอ้ยพาเบิ่งหิมะนี่ นี่จ้า มาค่ะ คลิปประจำเหือนเนาะจ้ะเนาะ นั่งอันเบิ่งหิมะนำสวมชมสวนหิมะนำเนาะจ้ะเนาะ ชมสวนหิมะแม่นบ่ อันเบิ่งสวนหิมะนำเอ้ย Tutaphafan ค่ะ นี่ค่ะสะออนเพิ่น มา เอ้ยนำผาเอเตอร์คลิปนี้ก็ได้ คลิปประจำเฮือนค่ะ คลิปประจำเฮือนกันนี่บ่จ้า อุปกรณ์ค่ะ เราเอ้ยก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำเกยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเอ้ยนะพาฮ้องนำหิมะเด้อจ้ะเด้อ กับสวนหิมะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำเกยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มาค่ะ เบิ่งบรรยากาศซะก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เย็นค่ะ แต่ว่าอันอากาศดี มาเอ้ยนะพาหูบกาแฟก่อนเนาะ อ้าย มีแฮงเด้อจ้ะ มีแฮง กาแฟอุ่นๆนั่งอยู่นำสวนหิมะเนาะค่ะเนาะ ขาวไปหมดเลยค่ะนี่สดชื่น แต่บัดนี้ก็อันนี้เพิ่นหยุดตกแล้วค่ะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ตก แต่ว่าเพิ่นสิเป็นอากาศอัน อากาศสิเย็นค่ะ เพราะว่า อากาศเย็นแล้วก็ ลมก็น่ะเริ่มมาแฮงอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่นำอันนำแม่น้ำเสียค่ะ มันสิเป็นน้ำแข็ง มันสิเป็นน้ำแข็งแล้วตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนี่เพิ่นก็สิติดลบค่ะ อยู่ทางเฮือนเอ้ยนี่ เห็นกรมอุตุเพิ่นบอกว่าติดลบประมาณลบสิบถึงลบสิบหกองศา เพิ่นก็บอกเป็นบางจุด แล้วก็บางจุดเพิ่นก็สิมีการอัน ตรวจสอบอันอันนี้ก่อนค่ะ ตรวจสอบน้ำแข็งก่อนว่าเพิ่นแข็งตัวอันความหนาของเพิ่นนี่ได้มาตรฐานบ่ ถ้าว่าน้ำแข็งนำแม่น้ำได้มาตรฐานแข็งตัว เพิ่นก็สิมีการอันยินกีฬาค่ะ กีฬายินยินยินสเก็ตนั่นน่ะค่ะ อันที่ว่าแล่นนำมันน้ำแข็งอะนะคะ ก็มีการแข่งขันกันค่ะ แต่มันสิออกไปทางนอกเมืองพู้นน่ะบ่แม่นทางเอื้อยอยู่ดอก มันสิออกไปอันประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ แต่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นก็ต้องรอซะก่อนเห็นข่าวเมื่อวานนี่ค่ะที่อันนายกเพิ่นมาประกาศต้องรอก่อนเพราะว่าอัน แต่ว่าถ้าได้แข่งแล้วน้ำแข็งมันอันแข็งตัวตามได้มาตรฐาน เพิ่นก็สิบอก แต่ว่า บ่เฮอคนที่ว่า บ่ได้แข่งนี่ลงไปซะก็สิมีแต่เพราะว่าคนที่น่ะแข่งสิค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงติดเชื้อเพิ่นก็ต้องระวังเนาะค่ะเนาะ คนก็ดีใจเด้อค่ะส่วนมากคนก็เล่นอยู่แถวอันบ้านเนาะค่ะเนาะนำเรือน ออกมานำสวนคือเอื้อยนี่บ่ค่ะพามานั่งเอื้อยก็บ่ได้ไปอันไกลดอกค่ะ เพราะมันลื่นถนนมันลื่น บางที่เพิ่นบ่ได้โกอันโหยเอาเกลือมาโหยก็เป็นน้ำแข็งก็ย่างก็ระวังเด้อค่ะ ล้มนี่ก็แข้งขาหักก็มี ถึงว่าสมัยอัน ที่ว่าอัน เพิ่นยังบ่ได้ให้ออกบ้านอันอันให้ออกปกติซี้น่ะค่ะให้ออกปกตินี่ผู้เฒ่านี่ก็ส่วนมากถ้าไปออกข้างนอกเป็นอากาศแบบนี้ก็ต้องระวังเด้อค่ะ แข้งขาแข้งขาหักเข้าโรงพยาบาลหลายคนแล้ว ลางเทื่อขับรถไปก็รถก็ไหลชนกันก็มี มันเย็นเนาะค่ะเนาะแล้วมันเป็นน้ำแข็งกลางคืนมัน มันเป็นไอซ์เลยซี้นะมันก็มันลื่นเด้อจ้า มันลื่นรถนี่ก็ถ้าจอดอยู่ข้างนอกก็ต้องได้ กดกดอัน กดความร้อนเสื้อทางหน้าแล้วก็ได้ได้มาถากรถเด้อค่ะ ได้มาเอาอัน เบอร์อันใบมีดอันที่ว่าอันขูดน้ำแข็งนี่มาขูดออกเด้อค่ะซั้นขับบ่ได้มันบ่มองบ่เห็นมันเย็น อะเอื้อยก็เล่าให้ฟังแบบสไตล์เอื้อยนี่บ่ค่ะเนาะอันนี้คลิปนี้ก็บอกว่าเอื้อย Tutaphafan Jumpa กับพี่กาแฟดำ อยู่ในสวนหิมะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ